สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วน ลิเวอร์พูลได้ติดต่อขอซื้ออันโตนิโอซิลวาแล้วนะครับโดยลิเวอร์พูลเริ่มติดต่อกับเบนฟิก้าเพื่อขอซื้อซิลวาประการหลังดาวรุ่งแต่ต้องแย่งกับแมนยูและอาร์เซนอลโดยค่าสัญญาอยู่ที่ 85 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจอย่างจริงจังนะครับในการคว้าตัวอันโตนิโอซิลวากองหลังดาวรุ่งในวัย 20 ปีสังกัดเบนฟิก้าโดยเริ่มต้นกระบวนการการเจรจาอย่างเป็นทางการกับสโมสรต้นสังกัดของนักเตะแล้วอย่างไรก็ตามการแข่งขันเพื่อคว้าตัวซิลวานั้นเป็นไปได้อย่างดุเดือดโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลเป็นคู่แข่งสำคัญที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน เบนฟิก้าได้กำหนดค่าฉีกสัญญาของซิลวาไว้ที่ 85 ล้านปอนด์ซึ่งสะท้อนเห็นถึงศักยภาพอันโดดเด่นและมูลค่าทางการตลาดของนักเตะรายนี้ซิลวาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่มีแววอนาคตไกลที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรปด้วยทักษะการอ่านเกมการเข้าสกัดบอลและการเล่นลูกกลางอากาศที่แข็งแกร่งทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรชั้นนำลิเวอร์พูลมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุข้อตกลงกับเบนฟิก้าและตัวนักเตะเพื่อเสริมศักยภาพให้กับแนวรับของทีมในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ เราไปต่อกันที่เจมี่ คาร์ราเกอร์เจอทีมงานเรอัลมาดริดตัดบทสัมภาษณ์โทนี่โครสแบบงงๆเจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลเกือบงานเข้าตอนสัมภาษณ์โทนี่โครสฮีโร่ของทีมเรอัลมาดริดหลังคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โครสเล่นโคตรดีในนัดสุดท้ายของเขานัดที่ 718 กับสโมสรเรอัลมาดริดโดยช่วยให้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 2-0 ที่เวมบลีย์ด้วยประตูจากดานิเอล กาบาคาวและเวนิซิอุส จูเนียร์ทำให้ราชันชุดขาวคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่ 15 และเป็นสมัยที่ 6 ของโทนี่โครสของการเล่นให้กับมาดริดนานกว่า 10 ปีนักเตะในวัย 34 ปีรายนี้ยังเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีในศึกยูโร 2024 ก่อนที่จะแขวนสตั๊ด โดยลงเล่นให้กับมาดริดไป 465 นัดยิงได้ 28 ประตูแอสซิสต์ไป 98 ครั้งนะครับโดยลงเล่นทั้งหมดนะครับในการเป็นนักเตะอาชีพอยู่ที่ 718 นัดนะฮะแล้วรอที่จะเล่นเพิ่มเติมกับทีมชาติเยอรมนีในศึกยูโร 2024 หลังจบเกมจิมมี่ คาร์ราเกอร์ได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของโทนี่โครส โดยบอกว่าใช่มันอาจจะจบลงได้แย่กว่านี้แล้วเขาก็หัวเราะก็แอบ plan ไว้แต่มันก็โคตรบ้าแม้ว่าวันนี้เราจะเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ดูเหมือนว่าในเกมแบบนี้เราแพ้ไม่เป็น โทนี่โครสเล่าต่อว่าเราค่อนข้างโชคดีในครึ่งแรกที่เราเล่นไม่ดีเราเปลี่ยนแผนบ้างพยายามเล่นให้แน่นขึ้นโค้ชให้จูดเบลลิงแฮมอยู่ข้างๆผมเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้แน่นขึ้นและผมก็คิดว่ามันช่วยได้หลังจากที่เราทำประตูได้เราเล่นได้ดีมากขึ้นและหลังจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ครึ่งแรกเราเล่นยากมากเราไม่แพ้ในรอบชิงชนะเลิศผมคิดว่านั่นเป็นพื้นฐานที่ดีมันโคตรบ้าเมื่อคุณเห็นเส้นทางของเราสู่นัดชิงชนะเลิศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับคุณภาพแต่ความคิดที่บ้าคลั่งก็คือการเป็นทีมที่ยากที่สุดและยังชนะในเกมเหล่านี้ได้นั่นมันเป็นเรื่องของความเชื่อและผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่แยกสโมสรออกจากสโมสรอื่นๆการเล่นสมานเริ่มจะไปแปลกเมื่อทางทีมงานของเรอัลมาดริดทำท่าทางให้เจมี่ คาร์ราเกอร์รู้ว่าเวลาหมดแล้วแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาหยุดถามคำถามขณะที่โทนี่โครสตอบคำถามสุดท้ายเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเจ้าหน้าที่ที่ดูร้อนรนอยากให้โทนี่โครสไปทำอย่างอื่นต่อเจมี่ คาร์ราเกอร์ในวัย 46 ปีขำกับสถานการณ์นี้เลยทวีตภาพตัวเองมองเจ้าหน้าที่และเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทวิตเตอร์เป็นภาพนี้ด้วย เจอร์เก้น คล็อปเผยความจริงกับแฟนๆลิเวอร์พูลเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องคิเลียน เอ็มบัปเป้ คิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดหลังจากที่ตกเป็นข่าวลือกับหลายทีมมาอย่างยาวนานจบข่าวลือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวสนใจในตัวนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสคิเลียน เอ็มบัปเป้มาอย่างยาวนานและต่อเนื่องแม้กระทั่งก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จในปารีสโดยเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับโมนาโกยิงไป 27 ประตูจากการลงเล่น 60 นัดและคว้าแชมป์ลีกเอิง 1 สมัย มาดริดเป็นจุดหมายปลายทางที่คาดการณ์กันว่าเอ็มบัปเป้จะย้ายไปเล่นในช่วงต่อไปและตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าดาวเตะในวัย 25 ปีได้เซ็นสัญญากับแชมป์ยุโรปป้ายแดง แม้ว่าเรอัลมาดริดจะเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวเอ็มบัปเป้แต่ก็มีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลก็สนใจในตัวเอ็มบัปเป้เช่นเดียวกันเจอร์เก้น คล็อปและลิเวอร์พูลสนใจในตัวเอ็มบัปเป้ตั้งแต่สมัยที่เขายังเล่นให้กับโมนาโก ในปี 2007 เปแอสเชคว้าตัวเอ็มบัปเป้ไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลและมีเงื่อนไขซื้อขาดในอีก 4 ปีข้างหน้าและรายงานค่าตัวของเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 166 ล้านปอนด์ในช่วงย้ายจากโมนาโกไปปารีส ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้ทำไปถึง 256 ประตูคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 1 สมัยและแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสอีกมากมายและตอนนี้ช่วงเวลาของเขากับเปแอสเชก็จบลงไปแล้ว เมื่อปีที่แล้วนะครับดร.เอียน เกรแฮมอดีตผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของลิเวอร์พูลยอมรับว่าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสอยู่นอกเหนือลีกของลิเวอร์พูลในแง่ของการเงิน ในการให้สัมภาษณ์กับ The Guardian เขาบอกว่าแบบจำลองทางสถิติใดๆจะบอกคุณว่าคิเลียน เอ็มบัปเป้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุโรปในขณะนี้ แต่โชคไม่ดี ที่ในเรื่องการเงินเขาอยู่นอกเหนือลีกของลิเวอร์พูลเราต้องการผู้เล่นที่ดีที่สุดในราคาที่เหมาะสม สำหรับหลายคนการที่เอ็มบัปเป้จะย้ายมาแอนฟิลด์เป็นเพียงแค่ความฝันและเป็นจริงได้แค่ในวิดีโอเกมฟุตบอลเท่านั้นมันไม่ได้หยุดข่าวลือและความชื่นชมระหว่างนักเตะชาวฝรั่งเศสและลิเวอร์พูลก็ไม่ทำให้ความคลั่งไคล้ลดลงเช่นกัน ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเป็นเหมือนกับเครื่องจักรในพรีเมียร์ลีกเอ็มบัปเป้กล่าวในปี 2020 พวกเขาทำให้การชนะดูเหมือนง่ายแต่ความจริงก็คือมันไม่เคยง่ายเลย ผลงานแบบที่พวกเขามีไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่บังเอิญการที่จะโหดเหี้ยมอย่างที่พวกเขาเป็นต้องมาจากการทำงานหนักในการฝึกซ้อมและจากการที่มีผู้จัดการทีมที่ดีมากๆ2 ปีก่อนหน้านี้เจอร์เก้น คล็อปป์ประเมินเอ็มบัปเป้อย่างชัดเจนผมรักเขาผมรักเอ็มบัปเป้พูดกันตามตรงช่างเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเป็นเด็กหนุ่มที่ดีด้วยเขาเป็นเด็กดีจริงๆช่างเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ทุกคนรู้จักเขาตั้งแต่อายุ 16-17 ปีเมื่อเขาสร้างความประทับใจในทีมเยาวชนของโมนาโกและผมก็เห็นวิดีโอของเขาเมื่อเขาอายุเพียงแค่ 17 ปีและเขาทำลายแนวรับอย่างที่เขาทำอยู่ตอนนี้เขาอยู่ในระดับที่สม่ำเสมออย่างไม่น่าเชื่อในวัยนั้นเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นนั่นมันชัดเจนแต่เขาสามารถส่งส่งและส่งซึ่งแสดงเห็นว่าเขาเป็นเด็กที่รับการศึกษาที่ดีจริงๆและเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไร ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะในปี 2022 เอ็มบัปเป้ดูเหมือนจะย้ายไปเรอัลมาดริดอยู่แล้วแต่ก็เปลี่ยนใจและตัดสัญญากับเปแอสเช ช่วงเวลานั้นในขณะที่เขาดูเหมือนจะออกมาจากเมืองหลวงของฝรั่งเศสด้วยการย้ายทีมแบบฟรีๆลิเวอร์พูลก็ยังคงถูกพูดถึงว่าเป็นคู่แข่งเช่นเดียวกับในปีถัดมาเขาก็ตกเป็นเป้าหมายของอัลอิลัสสโมสรในลีกยักษ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบีย โดยมีรายงานมาว่าสโมสรในตะวันออกกลางได้ยื่นข้อเสนอมูลค่าถึง300ล้านยูโรหรือราว255ล้านบาทแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเขายังคงอยู่ที่ปาร์คเดอแฟรงซ์และคว้าดับเบิลแชมป์กับทีมในฝรั่งเศส ลิเวอร์พูลไม่เคยเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดและไม่มีเงินสดในพรีเมียร์ลีกมากมายเมื่อเปรียบเทียบกับความมั่งคั่งของแมนซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและล่าสุดนิวคาสเซิลธุรกิจที่ชาญฉลาดของลิเวอร์พูลช่วยให้พวกเขาได้นักเตะที่มีพรสวรรค์แต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักมาเจรไนให้เป็นเพชรโดยการขายฟิลิเป้คูตินโญ เป็นตัวเร่งให้เกิดการมาถึงของผู้เล่นที่ทำลายสถิติ ของสโมสร2คนอย่างอาลิชอนเบเกอร์และเวอร์จิล ฟานได นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ